ในการฝึกตลอดเวลาของหลวงตาเนี่ยครับ คืออย่างคนที่เขาอยู่วัดเขาก็ฝึกอย่างหนึ่งนะคนที่อยู่ทางโลกเขาจะฝึกยังไงครับหลวงตา
คนที่ฝึกทั้งโลกเขาก็เอาเวลา ว่าง บางคนบอกไม่ว่างจริงๆว่างขับรถก็ว่าง
ครับ
กินข้าวก็ว่าง
อ๋อ
ขี้ก็ยังว่างเลย นอนก็ว่าง
ครับ
อ้าวทำไมไม่เอาตอนนั้นน่ะ
อืม
เออ มันจะได้เกิดความเคยชินไง
ครับ
เราจะทำความเคยชินในกรรมฐานเราก็ต้องทำบ่อยๆไง วันหนึ่งเราทำกี่ชั่วโมงล่ะ ใช่ไหม เราทำความเคยชินทางโลกไม่เห็นนะเขาทำกันบางคนปาณาติบาตทำทุกวันน่ะ <laughs> บางคนสองวันทำที่อนาคต ป่วยทั้งปี เพราะทำทั้งวันเนี่ย หลายปีเอา
ครับ
ระยะเวลาของกรรม เวลาของกรรมเนี่ยมันทำจากมนุษย์ เพราะมนุษย์มีรูปมีนามมันอยู่ตรงกลางระหว่างภพข้างบนข้างล่าง ใช่ไหมล่ะเออ
ครับ
เราฝึกพุทธศาสตร์เนี่ยคนมีกรรมเราก็ต้องรู้แล้วว่ามันทำกรรมในอดีตยาวนานแค่ไหนมันจะหายกี่ อีกกี่ปีอีกกี่วัน สายใยแห่งกรรม ใช่ไหมล่ะ
ครับ สิ่งที่